จะผสมแป้งถูกปะเนี่ย แป้งมันสำปะหลังถูกปะ เอ๊ะ 2 5 7 9ข้าวเหนียวซัมอยู่ไหนอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Summer 150 ค่ะ เย้ เอาวันนี้ก็เป็นวัน โอ้โหแจ็คพอตร่ำรวยอยู่นิ่งๆ นิ่งๆ พอจะอัดคลิปที่ไรก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยอะวันนี้นะคะซัมจะมาทำขนมกันค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่า ต้องบอกกันเลยว่านี่เป็นครั้งแรกของซัมเลยนะคะที่จะมาทำไดฟูโกะค่ะทุกคน ทำไมต้องยิ้มอะไรขนาดนั้น คือซัมไม่เคยทำขนมมาก่อนนะคะ แต่ว่า EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ซัมทำครั้งแรกนะคะ ด้วยความว่ามันก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ซึ่งเราก็อยากจะทำขนมให้ดูแบบเอ้ยให้มันอยู่ในช่วงเทศกาลนิดนึง ตอนแรกกะว่าอยากทำช็อกโกแลตนะคะ แต่ดูแล้วมันค่อนข้างง่ายเกินไปสำหรับเรา เราก็เลยหาอะไรที่ทำมันยากขึ้นนั่นก็คือจะมาทำไดฟุกุนะคะ ซึ่งซัมนั้นก็หาสูตรมาทั้งหมดหลายสูตรมากเลยนะคะ ซึ่งแต่ละสูตรก็มีความคล้ายกันแล้วก็แตกต่างกันไป ก็ที่หลักๆเนี่ยจะมาจากYouTube ช่องป้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเองกินเอง แล้วก็จะมีของพวกเว็บกระปุกสนุกอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็เอาถือว่ามายำๆรวมกันละกันนะคะ ไม่รู้ออกมาว่าจะกินได้ปะ แต่คลิปนี้นี่ตอนลงแล้วเนี่ยน่าจะหลังวันหลัง วัน ซัมเมอร์ตั้งสติอะกว่าคลิปจะลงนี่ก็น่าจะเป็นหลังวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะจริงๆควรจะทำคลิปเร็วกว่านี้แต่ด้วยความว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนซัมโดนมีดบาดนะคะ ก็เลยทำขนมไม่ได้ <laughs> กลัวเจ็บนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยกันตอนนี้ซัมซื้อวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ก็วัตถุดิบอันแรกก็คือแป้งมันนะคะ ทุกคนแล้วก็มีแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีโกโก้แล้วก็เป็น นูเทลล่านะคะทุกคน จริงๆมีแป้งข้าวโพดอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ว่า อยู่ข้างบนเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกัน ซึ่งส่วนผสมนั้นซัมไม่รู้ว่าซัมจะสามารถวัดได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยทำขนมมาก่อนนะคะ ทุกคน มันก็จะอิเละเขะขานิดนึงเดี๋ยวซัมขออนุญาตปรับกล้องก่อนแล้วกันนะคะ จะได้เห็นง่ายๆเนาะโอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราเตรียมถ้วยชามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะเริ่มจากทำแป้งไดฟุกุผสมก่อนนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อันแรกก็คือแป้งมันสำปะหลังนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้แป้งข้าวเหนียว 14 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนแต่ตักจากในถุงแล้วกันนะ 14 ช้อนโต๊ะ พูนไหมอะ เขาไม่ได้บอกอะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ <laughs> ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าพูนไม่พูนงั้นเราเอาไปเท่านี้แล้วกันนะคะ14ช้อนโต๊ะ1 2 4 5 6 7 9อุ้ยเยอะจังอะ3 4โอเคค่ะก็แต่ละช้อนไม่มีมาตรฐานเอาละทุกคนจะรอดไหมเนี่ยอ่ะแป้งข้าวเหนียว14ช้อนโต๊ะได้แล้วนะคะอยู่ในนี้ตามด้วยแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะนะคะซึ่งแป้งข้าวโพดซัมอยู่แป้งข้าวโพดนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนน่าจะได้นะคะ1ช้อนโต๊ะ คือทุกคนจะไม่มั่นใจแล้วแป้งซัมมันจะโอเคไหมเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าช้อนโต๊ะเท่าไหร่นะคะก็ตามด้วยน้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนมันจะหวานไปไหมอะซัมลดมาหน่อยได้ไหมอะเอาสัก1 2 3ประมาณ3ครึ่งแล้วนะคะเพราะว่ามันจะซัมกลัวมันหวานอะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกอะน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าอีก1ถ้วยตวงหรือ250มิลลิลิตรโอเคเราใช้ซัมไม่มีที่วัดนะคะก็ใช้กระปุกเวแล้วกันเดี๋ยวเราจะเทไป250มิลลิลิตรนะคะ250วัดก่อน ก็ประมาณ น้ำอันนี้นะคะก็อยู่แก้วเวเรียบร้อยซึ่งส่วนผสมแป้งมีเท่านี้นะคะที่ทำเป็นไดฟุกุนั่นเองเราจะเอาทุกอย่างนี้มารวมกันนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็เราจะเอาแป้งมารวมกัน <laughs> ซึ่งฉันไม่รู้ว่า14ช้อนโต๊ะของเขาเนี่ยพูนไม่พูนนะคะแต่ก็เอาเป็นว่าเราใส่ไปในถ้วยนี้ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะฮะการทำขนมครั้งแรกอะแล้วก็น้ำตาลทรายใส่ไปเลยปะใส่เลยแล้วนะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะทุกคน ซัมรู้สึกว่าถ้วยจะเล็กเกินไปนะฮะ อุ้ย ร่ำรวยอย่า no มันไม่ใช่ของกินของหนู จริงๆซัมเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะแต่ว่าขนมเนี่ยไม่เคยทำนะคะเคยเรียนตอนม.ต้นนะคะรู้สึกว่ามันสนุกดีแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียนต่อขนมได้เรียนแค่แป๊บเดียวค่ะแล้วก็ให้ไปทำอย่างอื่นแทนแล้วโรงเรียนซัมดูก่อนว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเขาบอกคนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำไปนะคะทยอยใส่ไปซัมกลัวจังเลยกลัวไม่รอดอะแจ็คพอตเฮ้ยมันได้จริงเหรอ แจ็คพอตเอาจริงนะอย่างแรกเลยทำว่าถ้วยมันเล็กเกินไปนะคะทุกคนอุ้ยมันคนไม่ได้อ่ะ มันคนไม่ได้ เขาบอกว่าคนเรื่อยๆอย่าให้แป้งเป็นก้อนที่ทำอ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แป้งมันเยอะไปปะวะทุกคนทำว่าเริ่มไม่ค่อยดีนะคะร่ำรวยมันกินไม่ได้เอ้ยเริ่มได้แล้วโอ้โหขอบคุณพระเจ้าโอเคทุกค น เอาในกล้องไม่เห็นเนี่ยลูกหนูต้องหลบก่อนแม่ต้องเปิดกล้องให้คนดูเขาดู โอเคเขาต้องเห็นหน้าแม่ด้วยนะลูกนะเราจะใส่น้ำเพิ่มอีกนะคะทุกคนซัมไม่มั่นใจแล้วว่าออกมามันจะเป็นแป้งไดฟุกุให้ซัมได้ไหมนะคะเพราะว่ารู้สึกตอนนี้เนี่ยมันเหลว โอเคนะคะตอนนี้เราใส่น้ำหมดแล้วนะคะให้นี่นะคะทุกคนก็คืออันนี้หน้าตาแป้งที่ซัม ทำนะคะก็ เป็นแจ็คพอตจะรอดไหม <laughs> แต่กินได้แน่นอนนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง โอเคค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสูตรเขาบอกว่าสามารถเอาไปอุ่นในไมโครเวฟก็ได้นะคะหรือว่าจะอุ่นในกระทะเอาก็ได้นะคะซึ่งอย่างเรานี้เราก็ต้องหาอะไรที่มันยาก <laughs> เดี๋ยวเราจะอุ่นในกระทะเอาแล้วกันดีกว่าเนาะได้สร้างความตื่นเต้นให้กับท่านผู้ชมด้วยจะรอดไหมเนี่ยหรือว่าถ้าไมโครเวฟมันก็จะปลอดภัยนะคะทุกคนไปดีกว่า ว่า จริงๆแค่ทำในกระทะแต่แรกก็ได้แล้วใช่ป่ะแจ็คพอตฟึบฟึบฟึบ มาเดี๋ยวเราจะมาอุ่นไฟกันนะเราเปิดไฟกันโอเคเขาบอกว่าใช้ไฟอ่อนใช้ไฟอ่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวน้องไปนะฮะน่าจะประมาณสัก10 นาทีได้อุ้ยจริงๆฉันต้องทำแป้งนวลก่อนนะเนี่ยไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะวนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ฉันกลัวจังเลยอะกลัวมันจะไม่เป็นไดฟุกุให้ทำอะแต่จริงหลายๆสูตรที่ซัมอ่านมานะคะก็จะมีใส่เกลือไปเศษ1/8ของช้อนใช่ป่ะหรือช้อนชาไม่แน่ใจนะคะเป็นนิดนึงซึ่งซัมก็อยากใส่มากเลยอยากให้มันออกเค็มๆนิดๆใส่หน่อยได้ป่ะนอกสูตรนิดนึงนะคะเอารวมๆกันแบบจึ๊กนึงสำหรับเรานะคะ นี่ค่ะมันมีเขาเรียกว่า sense <laughs> อะไรเนี่ยจริงซัมควรคั่วแป้งก่อนนะเนี่ยแต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องทำอันนี้เสร็จก่อนเพราะว่ากระทะเปียกแล้วเดี๋ยวเราไปคั่วอีกกระทะหนึ่งได้นะคะทุกคนคะตอนนี้ซัมก็คนได้มาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งซัมก็รู้สึกได้ว่ากระทะยังไม่ร้อนเลย <laughs> อ่ะแล้วเราค่อยๆคนๆไปนะคะรอจนมันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะทุกคนเพื่อจะได้เอามาปั้นนะคะ แต่ว่าไม่มีท่าทีว่าจะปั้นได้เลยตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะเราต้องอดทนไปก่อนนะซัมผสมแป้งถูกปะเนี่ยแป้งมันสำปะหลังถูกปะ เอ๊ะ แป้งมันสำปะหลังนะคะเขาบอกว่าให้ใช้แป้งข้าวเหนียว14ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนแต่ตักจากในถุงแล้วกันนะ1 2 4 5 7 9แป้งข้าวเหนียวซัมอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะซัม ในสูตรให้ใช้แป้งข้าวเหนียวซึ่งอันนี้คือแป้งมัน และอันนี้ก็คือ แป้งมัน ไม่มีแป้งข้าวเหนียวค่ะ โอ้ my god อันนี้ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าส่วนผสมผิดนะคะก็ซัมก็ว่าแล้วทำไมรู้สึกว่ามันไม่เหนียว จริงๆมันควรจะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าทำซัมเบอร์นะคะ ช่วงนี้นอนน้อยนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะทุกคน มีทุกแป้งเป็นแป้งข้าวเหนียว โอ้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว EP นี้ก็คงต้อง <laughs> ซัมต้องถ่ายใหม่นะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวซัมสั่งแป้งมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำใหม่ เนื่องจากว่าแป้งเนี่ยเขาส่งมาผิดนะคะซัมว่าเขาน่าจะหยิบให้ซัมผิด เพราะว่าซัมสั่งแป้งข้าวเหนียวไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใน list ที่ซัมสั่งซื้อไว้เนี่ยมีแป้งข้าวเหนียวไหมเราจะขึ้นทุกคนดูแล้วกันนะคะ ก็เอาเป็นว่า อะไรนี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทำใหม่แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ จบกันไปแบบนี้ก่อน พี่หน้าแก้ตัวใหม่ค่ะสำหรับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย